ค่ะได้มาเลือกเลือกเรียนที่ Good Language นะคะ เพราะว่าเออมีหลายคนแนะนำมาว่า Writing ที่นี่สอนดีมากค่ะ แล้วก็ได้มาเรียนก็ไม่ผิดหวังเลยค่ะ เพราะว่าพี่ๆสอนดีมาก แล้วก็หนังสือก็ดีมากค่ะ เราอ่านหนังสือก็สามารถทำความเข้าใจในหนังสือค่ะ แล้วก็มีประโยคที่ช่วยเพิ่มคะแนน มีทริคที่ช่วยเพิ่มคะแนนทำให้เราได้มั่นใจในการสอบได้มากขึ้นค่ะ